สวัสดีครับและแล้วก็ถึงเป็นคิวของพวกเราเลยนะครับผม กำลังจะข้ามเรือ เฟอร์รารี่นะครับ F1 F1 นะ เพลินหาดทรายขาวไหมคะ เอาอะไรเนี่ย โวยวายหน่อยก็ซื้อแล้วเหรอเนี่ย แค่ช่วงไอ้จ๋าเดินไปหยิบหน้ากากเมื่อกี้ลืมนะฮะ ก็ เอาแล้วอู๋ไม่ได้เอาร่มมาเหรอ เอาตรงนี้สิไปเดินสูงเข้าไหม นี่นะครับต้องถอดรองเท้าใช่ไหมครับ นี่ครับจะเป็นห้องพัดลมที่ Star Beach แล้วก็ นี่เราก็จะมีที่นั่งตรงนี้แล้วก็ ดูวิวเล่นหาดทรายตรงนี้เลยนะครับผม โอเคจองห้องนี้ไว้ก่อนเลย แต่บ้านนี้มันเอียงๆหน่อยนะเดี๋ยวขอดูห้องน้ำหน่อยว่า พอได้ไหม ห้องน้ำก็สวยดีเหมือนกันนะครับ เป็นชักโครกด้วยมีที่ฉีดก้น บริการพร้อม ครับแล้วเราก็มาเจอเฮียจนได้นะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
24 ปีแล้วนะเฮียไม่น่าเชื่อเลยผมจะเจอเฮียเพื่อนผมก็ฝากความระลึกถึงนะ
24 ปีครับ ครับ ครับผม
ไม่มีโอกาสได้มากันเลยว่าผมก็ย้ายกลับไปอยู่เชียงใหม่แล้วก็เพื่อนผมก็ต่างคนก็มีหน้าที่การงาน
ครับ อ๋อ อ๋อมีหน้าที่กัน
มีคนนึงไปเป็นดาราดังนะตอนเนี้ย
เหรอเขาชื่ออะไรครับ
ป้องนวัดอ่ะ
อ๋อ
เนี่ย
ป้องอ่าก็
อันเนี้ยก็มากับเฮียมาด้วยกันอ่ะ
รู้ รู้ รู้ก็รู้อยู่ในเฟซในไลน์จะรู้ผมว่าเพราะว่าผมก็
อ๋อ
จะอยู่ในวงแวดวงของดาราอยู่ตลอดเหมือนกัน
อ๋อครับผมครับ
ปกติกิรยทรัพย์ก็เข้ามาที่นี่บ่อยแล้วก็เวียสวัสดีเบียด้วยแล้วก็หลายๆคนอ่ะผมก็จำไม่ก็ได้หรอกดารา
อ๋อ โอ้ดีใจมากเดี๋ยวผมจะส่งวิดีโอนี้ไปให้เพื่อนเพื่อนผมเพื่อนสนิทกันอีกคนนึงนะครับ
ครับ ครับตอน
ที่มาด้วยกัน
นี้ผมก็เท่าไหร่แล้ว67แล้วนะ
โอ้ยังดูหนุ่มอยู่เลยนะ
ครับตอนนี้67แล้ว
ตอนนั้นผมมาลูกเฮียประมาณลูกผมเนี่ย
ครับผม
ตอนนั้นผมยังเป็นมหาลัยนักศึกษามหาลัยอยู่เลย
อยู่หาลัยมาสาไปนอนที่กระชังปลากัน
ใช่ใช่กลางทะเลกระชังปลา
ครับครับกระชังปลาครับ
โอ้แล้วตอนนี้เฮียยังพาผมเที่ยวได้อยู่ไหม
ตอนนี้ เดี๋ยวช่วงนี้จะมีแขกเข้ามาหาผมจะเอาตังค์มาให้พรุ่งนี้ผมจะขึ้นเขาแหลม
เอาเหรอ
พาแขกไปเดิน ชมธรรมชาติศึกษาธรรมชาติยอดเขาแหลมอ่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยเซลฟี่กันหน่อยชิดๆหน่อยตึ๊ดโอ้โหนี่ โอเค เขาจะมาแล้วก็ มากับครอบครัว แต่ก็อยากจะเที่ยวทะเลแบบ
ช่วงโควิดเราก็หลีกหนี อันตรายจากเชียงใหม่มาอยู่ที่เกาะช้างนะคะ สวยจังเลย วิวดีดี โอ้สวยมากๆเลยพระอาทิตย์กำลังจะตกดินหรือเปล่าน่ะ ทำไมสวยอย่างนี้เนี่ย
ไปดำน้ำก็มีอย่างเดียวที่คนไม่ชอบก็คือ น้ำมันเข้าจมูก
รถน้อยเหรอเนี่ย อ๋อมีลิ้นด้วย โอ้
จมูก